ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักรพายาวสิพาพี่พาน้อง มาไหว้ขอพรท่านพ่อพระพิฆเนศนะครับ ก็เป็นพระพิฆเนศปางยืนนะครับ องค์ยืนสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวสิงดงามส่ำใดนะครับ ไปไหว้พร้อมกันครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็เป็นด้านหน้าขององค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับ เพิ่นก็หันหน้ามาทางแม่น้ำบางปะกงนะครับ พระพิฆเนศปู๊นเห็นอยู่ไกลๆ พุ้นครับ เดี๋ยวไปชมข้างในกันนะครับ ไปไหว้ขอพรนำกันพร้อมกันเลยครับพี่น้อง ไปกันเลย นี่ครับ หม่องนี้ก็เป็นจุดบริการนะครับ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียน นี่ครับ ก็หลังจากได้แล้ว เฮาก็นำมาไหว้ท่านพ่อพระพิฆเนศนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นองค์พ่อปู่พระพิฆเนศนะครับ องค์ยืนเด้อพี่น้อง เป็นองค์ยืน ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ สูงที่สุดในประเทศไทย อยู่อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ครับ ตอนนี้ลุงจักรก็ได้ถวายเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ถวายดอกไม้ธูปเทียน ขอพรให้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ จุดหม่องนี้ก็สิเป็นการลอยดอกบัวนะครับ นี่หม่องนี้ลอยดอกบัวเด้อพี่น้อง
ค่ะ ลอยแล้วด้านบนเลยนะคะ จุดบัวแล้วลอย
นี่นะครับ นะคะ จุดบัวแล้วก็ลอยไว้ในอ่าง
นะคะ
นะครับ นี่ครับ
ให้ลอยแล้วด้านบนเลยนะคะ ค่ะ ลอยด้านบนเลยค่ะ
เพื่อลอยทุกข์ลอยโศกโรคภัยให้หมดสิ้นไป
เทียนมาลัยเวียนสาม
แล้วก็เป็นการบูชาองค์พ่อปู่พระพิฆเนศนะครับ
ธูปเทียนมาลัยเวียนสามรอบด้านบนเลยค่ะ
นี่ครับ เป็นการลอย
ด้านบนเลยค่ะ เวียนสามรอบด้านบนเลยนะคะ อันนี้ลอยบัวก่อนค่ะ
หลังจากนั้นเราก็มาถวาย เครื่องไหว้นะครับ มีเครื่องไหว้เป็น กล้วยมะพร้าวน้ำหอมน้ำนม นะครับ นมเปรี้ยว นี่เครื่องไหว้ก็สิมีอ้อย มีกล้วย มีมะพร้าวน้ำหอม มีนมเปรี้ยว มีน้ำเปล่านะครับ นี่เฮาก็มาบูชาอยู่นี่นะครับ นี่แล้วก็เอามาถวายตั้งไว้หม่องนี้ครับ แล้วก็ขอพร ให้สำเร็จสมดังปรารถนานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มา ข้างในนะครับ เพื่อมา จุดธูปเทียนนะครับ จุดธูปเทียน แล้วก็ถวายดอกไม้ นี่ครับ จุดธูปเทียนถวายดอกไม้ นี่ครับ ผู้ใดอยากเวียนเทียน เวียน รอบองค์พ่อพระพิฆเนศก็ นี่ครับ เวียนรอบไปเลยนะครับ นี่ลุงจักรก็สิพาเวียนรอบนะครับ เวียนรอบเบิ่งจักรอบหนึ่งนะครับ รอบๆองค์พ่อพระพิฆเนศนี่ครับ สิมีองค์จำลอง นี่ปางต่างๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง สวยงามนะครับ ทางนี้ก็สิเป็นวิหาร นี่ครับ สำหรับเจิมฝ่ามือ อาจารย์จุนเจิมฝ่ามือได้นะครับ นี่เจิมฝ่ามือให้สำเร็จนะครับ นี่เฮาก็เข้าคิวรอได้นะครับ ทางนี้ก็สิเป็น ทางเข้าวิหาร องค์พ่อพระพิฆเนศ นี่ครับพี่น้อง เราก็สามารถ เข้าลงนะหน้าทองนะครับ นี่หม่องนี้ก็ไปลงนะหน้าทองได้นะครับ ก็สิเป็นพระพิฆเนศปางต่างๆ นะครับ อยู่รอบองค์ยืนนะครับ รอบองค์ใหญ่ นี่ครับ ก็เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ ผู้คนตอนนี้ก็หลั่งไหลเข้ามาบ่ขาดสายนะครับ ตั้งแต่เช้าจนบ่ายแล้วนะครับ ก็ยังหลั่งไหลกันเข้ามาด้วยความศรัทธานะครับ และความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อพระพิฆเนศปางยืนนะครับ องค์สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา นี่ครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา อยากมาขอพรช่วงนี้ก็เข้ามาได้นะครับ ครับ หลังจากเฮาไหว้พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ลืมบ่ได้นะครับ ก็คือเฮาก็มากระซิบหูหนูนะครับ กระซิบหนูซึ่งเป็นบริวารของท่านพ่อพระพิฆเนศนะครับ เพื่อให้นำสารนะครับ นำคำอธิษฐานของเฮาไปบอกกล่าวพระพิฆเนศให้ประสบผลสำเร็จให้เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ ผู้คนครับ มากระซิบหูหนู
ฝากคนที่บ้านได้พี่เขาไม่ได้มา
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ลุงจักรก็ได้ไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิได้เดินทางกลับนะครับ นี่ องค์พ่อพระพิฆเนศปางยืน อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ งดงามนะครับ
ลอยบัวอย่างเดียวนะคะ จุดบัวอย่างเดียวลอยน้ำก่อนนะคะ
นี่ด้านหน้าทางเข้าครับ ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมนะครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับ นี่ครับ บรรยากาศทางเข้า ช่วงนี้ผู้คนก็สิหลายนะครับ คันผู้ใดสิมาช่วงนี้ก็แนะนำให้มาช่วงเช้าๆ จักหน่อยนะครับ เพราะว่าคนก็สิบ่หลาย รถก็บ่ติดปานใดนะครับ แต่ ณ ขณะนี้นี่มีทั้งคนเข้าคนออกอะหลายหน้ามากตานะครับ บริเวณนี้ก็แน่นขนาดไปด้วยผู้คนที่ศรัทธานะครับ นี่ครับ ยังหลายอยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศดลบันดาลให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ จงมีความสุขความเจริญประสบผลสำเร็จ ทุกประการนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ก็ไปก่อนแม่นะที่ถือ